สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปนะคะดวงความรักนะคะในเดือนกุมภาพันธ์ของพิจิกลัคนาพิจิกนะคะซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นพิจิกในโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปค่ะจะเชื่อมโยงจาก EP ที่แล้วก็ได้นะคะหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆพลังงานใหม่ๆขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็เป็นผู้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึงนะคะขอแค่ตัวคุณเองมีคนให้คิดถึงคุณดูคลิปนี้ได้นะจ๊ะโอเค ไปดูกัน พลังงานหลัก ในความรักความสัมพันธ์ของพิจิกลัคนาพิจิกนะคะจะเป็นอย่างไร Justice พลังงานหลักในเรื่องความรักความสัมพันธ์เป็นไพ่แห่งความจริงจัง นะคะ Justice ถ้าใครมีคู่ที่แบบเหมือนแบบดีลกันมานานแล้วอะในความรักความสัมพันธ์นี้มันมีโอกาสที่จะลงเอยได้ Justice เป็นไพ่ของคำว่าการเป็นเจ้าของเป็นไพ่ของกรรมสิทธิ์ เป็นไพ่ของ ความชัดเจนชัดเจนแบบมีเอกสารชัดเจนแบบมีหลักฐานอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ บางท่านในคู่ที่มีประเด็นมีปัญหากัน ในช่วงเดือนนี้น่าจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องไปไกล่เกลี่ยไปพูดไปคุยกันนะคะ เคสที่3ให้ระมัดระวัง การไปเจอกัน กับคนที่ไม่ได้โสด นะความสัมพันธ์ไม่ได้โสด แล้วก็ใครก็ตามที่เหมือน พี่รู้สึกให้ระมัดระวังเรื่องการมีประเด็นปัญหากับคำว่า เราอยากดูแลแต่เขามองว่าก้าวก่าย อันเนี้ยให้ระวัง ประมาณนี้แล้วก็รวมถึงความสัมพันธ์ที่มันอาจจะมีเรื่องของก่อนหน้านี้ มันเคยมีการ ก่อร่างสร้างตัวทำธุรกิจหรือทำอะไรร่วมกันมา แล้วความสัมพันธ์ไปกันต่อไม่ได้ มันอาจจะได้เป็นช่วงเดือนที่มีการมาพูดมาเคลียร์อะไรแบบนี้กันก็ได้ อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ ไปดูกัน หมายถึงสินสมรสหมายถึงสิ่งที่ตอนนั้นแพลนไว้ด้วยการเปิดบัญชีร่วมกันถึงเวลาไปต่อกันไม่ได้ต้องแยกแบ่งอะไรเงี้ย ประมาณนี้ ลมขึ้น <coughs> ไปค่ะ รูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นไงคะพี่จิ The Sun แปดไม้ Magician 2เหรียญ ในความสัมพันธ์บางท่านมันเป็นอย่างที่พี่พูดจริงๆอ่ะ มันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันมีเรื่องของการวางแผน ด้วยกันมาแล้ว ก็จะต้องมานั่งไกล่เกลี่ยในเรื่องของรายได้ของเรื่องเงินของส่วนแบ่งต่างๆอะไรแบบนี้นะคะรวมไปถึงถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้ ลงเอยกันอะไรเงี้ยแต่ดีลกันมานานแล้วเนี่ยช่วงเดือนนี้จะเป็นช่วงเดือนที่จะเริ่มมีการพูดคุยกันมากขึ้นภาพลักษณ์ชัดเจนมากขึ้นจะมีการแสดงออกมาเลยว่าต้องการพัฒนาความสัมพันธ์นี้ไปในทิศทางใดนะคะ แล้วก็รวมถึงถ้ามันเป็นลักษณะของคนที่ยังไม่ได้ลงเอยแต่รู้สึก มีใจหรือไม่มีใจใดๆซึ่งกันและกันมันก็จะมีคำพูด ตรงๆออกมาเลยเหมือนกันแหละว่าในความสัมพันธ์นี้ต้องการคบหาในเวอร์ชั่นใด เวอร์ชั่นคนรักหรือเวอร์ชั่นเป็นเพื่อนร่วมงานเวอร์ชั่นคู่ค้าธุรกิจหรืออะไรแบบเนี้ยมันก็จะชัดเหมือนกันอ่ะไปดูกันถ้าใช่ดูต่อถ้าไม่ใช่เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆกันนะคะ ขอไพ่หน่อยนะคะ คุณรู้สึกอย่างไรกับเขาคะชาวพิจิก ลัคนาพิจิกคุณรู้สึกอย่างไรกับเขา มีไพ่3เหรียญ มีใครใช้คลิปพี่เมย์เป็นคลิปที่ฟังก่อนนอนแล้วหลับมั่ง มาคอมเมนต์หน่อยนะ เพราะพี่เมย์เคยลองมีคนมาเมนต์นี่แหละแบบฟังแล้วหลับอะไรเงี้ย พี่ก็เลยลองดู ปรากฏว่าหลับ <laughs> ก็หลับจริง ถ้ามันไม่ได้เสียงมีเสียงอะไรดังๆเข้ามามากๆอะนะมันก็หลับอยู่3เหรียญ1เหรียญ1ดาบ ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขา3ถ้วยนะคะ ควีนถ้วย นะ แล้วก็ไพ่7ไม้ค่ะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณค่ะชาวพิจิก ลัคนาพิจิก พิจิกผู้ซึ่งมฤตยูอยู่ในตำแหน่งคู่ครองในเวลานี้ จะเป็นอย่างไร แฮงแมน8ดาบ ถ้ามันจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างมีความผันผวนเรื่องคู่ก็ไม่ต้องตกใจนะ ทุกคนโดนหมดแต่แค่ว่าเมื่อไหร่แค่นั้นเองทุกคนโดนหมดหมายความว่าทุกๆลัคนาราศีมีเกณฑ์เจอแบบนี้หมด ควีนถือ เหรียญ เด็กถือถ้วย The Moon โอเค ไพ่แถวบนค่ะเป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไป อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยสลับกันได้ค่ะ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคน เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะจ๊ะ เอาในเคสที่ไม่ได้รักกันแล้ว <laughs> แรงมาก เคสที่ไม่ได้รักกันแล้ว มันเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนเลยว่าที่มาคุยกันอะมาเรื่องเงิน มาแบ่งกัน มาจัดสรรปันส่วนซึ่งกันและกัน คือมันเป็นเรื่องที่เอามาพูดคุยด้วยเรื่องราวของหลักความเป็นจริงเลยอะค่ะว่าถึงแม้ในความสัมพันธ์เนี้ยเราจะยังรู้สึก รักอยู่บ้าง แต่ว่ามันน่าจะมาถึงจุดที่มันก็มีจุดที่มองว่าเป็นเพื่อนกันดีกว่า เป็นพี่น้องกันดีกว่า เป็นคนทำงานร่วมกันดีกว่า อะไรแบบนี้ได้ เพราะว่ามันผ่านอะไรหลายอย่างมาแล้ว แล้วมีความรู้สึกว่า ตอนที่เป็นเพื่อนกัน ตอนที่ยังไม่ได้แต่งงานกัน ตอนที่ยังไม่ได้ลงเอยกัน มันแฮปปี้มากกว่านี้ แล้วก็คุณก็ตัดสินใจเลยว่าคุณจะจำกัดขอบเขตความสัมพันธ์นี้ไว้ที่ตรงนี้ เราจะแบบ ไม่ร่วมอะไรมากกว่านี้ เป็นแบบนั้น นะคะ แบ่งแยกทรัพย์สินกันอย่างชัดเจน แบ่งแยกเนื้อที่กันอย่างชัดเจน หน้าที่ก็ชัดเจนนะ เคสต่อมา ในเวอร์ชั่นของความสัมพันธ์แบบเรา 2-3 คนเนี่ย มันคือความสัมพันธ์ที่คุณรักเขานะ คุณรักเขานะ แต่คุณตัดสินใจเลยว่าในความสัมพันธ์นี้เราจะมีให้กันและกันแค่ความเป็นเพื่อน เป็นพี่เป็นน้อง เป็นคนทำงานด้วยกันเท่านั้น ถึงแม้คุณจะรักเขา คุณจะชอบเขา แต่คุณจะเบรกตัวเอง คุณจะบอกตัวเองเลยว่าเขาไม่ได้โสด เราไม่ได้โสด เราจะไม่มีการก้าวล้ำเส้นนั้นเด็ดขาด แล้วคุณจะเอาชนะมันให้ได้ คุณจะชนะให้ได้ คุณจะบอกตัวเอง คุณจะบอก ตัวเขา ด้วยเลยว่าแบบ มันจะไม่เกินไปมากกว่านี้ นะ ซึ่งในความสัมพันธ์ตรงนี้ ในฝั่งของตัวเขา เขาก็รู้สึกดีเหมือนกัน เขาก็ชอบคุณเหมือนกัน เขาก็อินกับคุณเหมือนกัน แต่เขารู้ แนวเขตจำกัดขอบเขตว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันไปได้ไม่ไกลมากกว่านี้เพราะอะไร เพราะคำว่าครอบครัว เพราะคำว่า มีเจ้าของแล้วอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ในส่วนของคนที่อยู่ในโหมดเป็นครอบครัวกันมา เรื่องของความรับผิดชอบ สินสมรสอะไรก็แล้วแต่ยังเป็นไปอย่างถูกต้องนะ เขาพยายามมาอย่างดีที่สุดแล้ว รวมถึงเขาก็รู้ว่าคุณพยายามมาอย่างดีที่สุดแล้ว มันเหมือนเป็นไพ่ของคนที่ต่างคนต่างแตะเบรกในตอนที่ รถกำลังจะชนกันอะ จริงๆมันสามารถชนกันให้แบบแหลกกันไปข้างหนึ่งได้ แต่สิ่งที่คุณและเขาเลือกทำคือ เบรกก่อนที่มันจะชนกัน แล้วก็ เราจะไม่อยู่จนเรารู้สึกว่าเราเกลียดกันจนเรามองหน้ากันไม่ได้ นี่คือการตัดสินใจของชาวพิจิกที่อยู่ในเคสนี้ที่เห็นนะ เพื่อการที่ยัง support ครอบครัวได้ เพื่อการที่ยังมองหน้ากันได้ โดยเฉพาะคนที่มีลูกด้วยกัน คนที่ทำธุรกิจด้วยกันนะคะ แล้วก็ในเคสที่3ของคนที่เคยวางแผนอนาคตร่วมกันแต่ยังไม่ได้แต่ง วางแผนอนาคตร่วมกันลงหุ้นลงทุนด้วยกัน พี่ก็เห็นสภาวะของการมาเจอกัน ในการไกล่เกลี่ยพูดคุยเรื่องของถ้ามันมีเงินติดค้างอะไรกัน ก็น่าจะพูดเรื่องของเงินด้วย พูดเรื่องของเงิน พูดเรื่องของหุ้นส่วน อะไรเงี้ยเข้ามานะคะ ยังรักอยู่ยังแคร์อยู่ แต่คุณก็จะเบรกตัวเองไว้ว่า แต่เขาก็คือคนที่ทำให้ฉันเสียใจนะ เขาคือคนที่ทำให้ฉันมีปัญหานะ อะไรเงี้ย พิจิกยังบอบบางอยู่ในช่วงระยะเวลานี้พอๆกับตัวเขา คนนี้ก้าวเข้ามาหาคุณเพราะไม่ใช่แค่คุณแบบอยู่ในโหมด take care sensitive เป็นคนที่ follow ตามเขาได้ง่าย แต่มันคือความมั่นคงที่คุณมีด้วยอะ ถ้ามันมีประเด็นในเรื่องราวของฐานะหรือเรื่องราวของการ support ช่วยเหลือสภาพคล่องทางการเงินกันนะ นั่นคือจุดประสงค์ในการเขาเข้าหาคุณด้วยนะคะ ทั้งที่เขามีความรู้สึกว่าจริงๆคุณยังไม่ใช่ทั้งหมดของเขา แต่ตัวเขาเองอะเลือกที่จะก้าวเข้ามาหาคุณ เขารู้ด้วยนะว่าบางครั้งเนี่ย มันมีเรื่องของคำว่าการพูดไม่จริงอยู่ในความสัมพันธ์ มันมีเรื่องราวของการที่แบบ รู้สึกว่า มันมีข้อจำกัด รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันยังไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ใช่ทั้งหมด อะไรแบบนั้น ได้อะไรมาประมาณนี้นะ ชาวพิจิก อ่ะ ไปดูกันต่อแนวโน้มความสัมพันธ์นะฮะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของพิจิกลัคนาพิจิก แนวโน้มความสัมพันธ์ของพิจิกลัคนาพิจิก มีไพ่สี่เหรียญ สี่เหรียญ 10เหรียญ Tower จริงอะ The Magician 7เหรียญ Knight ถือดาบ ถ้าหลายๆคนคิดว่ามันมีประเด็นปัญหาในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ไพ่จะขึ้นมาบอกเลยว่า ถ้าถามว่าจะเลิกได้ไหม จะทำสำเร็จไหม จะคุยแล้วเคลียร์ได้ไหม ในหน้าไพ่ขึ้นบอกว่าสำเร็จ จากไพ่ที่ขึ้น สำเร็จสามารถทำได้คุยเคลียร์ได้จบได้สำหรับใครที่ plan ว่าจะจบในเดือนนี้นะ ชาวพิจิก เพราะว่าจากหน้าไพ่ที่ขึ้นน่ะ พี่ไม่เห็นถึง คำว่าความรัก ไม่เห็นถึงคำว่าความแคร์ แต่เห็นถึงการที่แบบเลือกที่จะบอกกับตัวเองว่าสิ่งที่จะทำให้ตัวเราอยู่ได้มันคือเรื่องของ ความมั่นคงของตัวเราอะ ก่อนที่เราจะแคร์จิตใจตัวเอง หรืออ่อนแอไปมากกว่านี้ มันคือการที่เราจะไม่เพิ่มปัญหาให้ตัวเอง พิจิกเลือกแบบนี้ คุณจะยืนให้ได้ก่อน แล้วคุณค่อยมีรักอีกครั้งหนึ่ง เห็นแบบนี้นะ ในเคสต่อมา ในเรื่องของ ความสัมพันธ์แบบเรา 2-3 คน มันจะอยู่ในโหมดที่แบบ พี่จะบอกว่า ถ้าลังเลใจอ่ะ อย่าปล่อยให้มันเกิดขึ้นดีกว่า เพราะสถานการณ์ที่เห็นถ้ามันเป็น สถานการณ์ในหน้าไพ่เนี้ย พี่รู้สึกว่ามันสามารถเดือดร้อนไปถึงเรื่องหน้าที่การงานของคุณได้เลย ถ้าเป็นไปได้ อย่าให้ความรักอะมาทุบหม้อข้าวตัวเรา ตอนนี้หม้อข้าวสำคัญนะ จากที่เห็นมันค่อนข้างกระทบกระเทือนกับเรื่องหน้าที่การงาน ภาพลักษณ์ในชีวิตของคุณค่อนข้างเยอะค่ะ เรียกว่าตัดได้ตัด เพราะว่าพอขึ้นด้วยไนท์ถือดาบและทาวเวอร์เนี่ย มันแปลว่าอีกฟากหนึ่ง ที่เขาเป็นคู่กรณีเนี่ย เขาเอาจริง เขาเอาจริง นะคะ เคสที่3ในความสัมพันธ์ของคนที่ เหมือน plan ที่จะสร้างครอบครัวกันมา แล้วก็ไปไม่ถึงจุดนั้นนะคะ ก็เล็งเห็นอยู่นะว่าด้วยความเดือดร้อนบางประการในชีวิตของคนทั้งคู่อะไรเงี้ย มันจะทำให้มาพูดถึงสิ่งที่ลงทุนไป ในความสัมพันธ์ช่วงนั้น แล้วก็อาจจะมีเรียกรับคืนบางส่วน ประมาณนี้นะ เพราะว่าสิ่งที่มันดำเนินกันอยู่ก่อนหน้านี้ที่ต่างซื้อบ้านด้วยกัน มันคือเหมือนเป็นปัญหาว่าภาระที่เป็นเนี่ยมันเป็นไพ่หนี้สิน ภาระหนี้สินสิ่งที่มันกองอยู่ตรงนี้ใครรับผิดชอบ ที่จ่ายไปสุดท้ายแล้วบ้านหลังนี้จะเป็นของใคร หรืออะไรแบบเนี้ย ประมาณนี้ นะคะ ไหนดูซิไพ่แนะนำพิจิกลัคนาพิจิก มีไพ่ Temperance นะ สี่ดาบ Lovers แปดไม้ 10ถ้วย แล้วก็ไพ่ World พิจิกอาจจะมีความรู้สึกว่าทำไมชีวิตเราแบบมันเจอแต่ความรักไม่ดีอะ เหมือนไพ่ก็อยากจะบอกว่าเมื่อรักมันห่วยอะก็ทิ้งมันไปแค่นั้นแหละ มันต้องเปลี่ยนอะถ้าเราเลือกที่จะอยู่ในจุดเดิมแล้วเราเรียกร้องหาการเปลี่ยนแปลงในชีวิตมันไม่เกิดขึ้นหรอก The Temperance ไพ่ขึ้นมาบอกว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนก็เมื่อคุณเปลี่ยน คุณอยากได้ความรักความสัมพันธ์ที่ดีคุณอยากได้ ความสบายใจคุณอยากได้อนาคตคุณอย่าคิดว่าคุณไม่มีถ้าคุณยังไม่ลองเปลี่ยน ลองเปลี่ยนดูก่อน ลองหาคนใหม่ดูก่อนลอง move ลองย้ายออกมาจากพื้นที่ที่ทำให้คุณอึดอัดไม่สบายใจก่อน เพราะฉะนั้นน่ะโอกาสที่จะได้เจอความรักความสัมพันธ์ที่ดีมันมีจนกว่าเราจะหมดลมหายใจ มันไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอายุมันไม่เกี่ยวข้องว่าเราอายุเท่าไหร่แล้ว เพราะว่าแต่ละคนน่ะกว่าจะเจอจุดสบายใจ จุดหรือพื้นที่ที่ตัวเองอยู่ได้อะ แต่ละคนไม่ได้เจอพร้อมกัน แต่เชื่อว่าสักวันคุณจะเจอจากในไพ่ ไพ่อยากให้มั่นใจ เนาะเอาใจช่วยชาวพิจิกลัคนาพิจิกด้วยกับใครที่เจอสถานการณ์แบบนี้อยู่นะคะ อย่าคิดว่าคู่ไม่มี ตราบใดที่ยังไม่ลอง นะ ยังไม่ลองเชื่อยังไม่ลองหา ไปค่ะไพ่แนะนำ งงใจ slow life ดวงดี เอ้ย เห็นไหม มีเกณฑ์ที่กำลังจะได้เจอกับอะไรดีๆนะพิจิก ใครบอก ก็ฉันเนี่ยบอกอยู่ <laughs> มีใครมาถามว่าใครบอก ฉันเนี่ยบอกอยู่ นิสัยรวย แล้วไปเที่ยวกัน บางท่านเดือดร้อนเพราะว่า ยอมให้ตัวเองลำบากแต่ให้เขาสบายไพ่ใบนี้ แล้วรวมถึงสภาวะไอ้ไพ่ slow life เนี่ย บางท่านใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบรวดเร็วกะเกณฑ์ deadline ให้ตัวเองจนเกินไป จนมันมีประเด็นมีปัญหา คือทำให้มันเร็วไว้ก่อน ขาดสติความยั้งคิดชั่งใจแต่ในบางเคสอะไม่ได้ทำอะไรเลยนะ slow life ขึ้นมาเจอกับไพ่สี่ดาบแบบนี้นอนทั้งวัน พิจิกบางท่านนอนทั้งวันตอนเนี้ย บางท่านอยู่ในช่วงแบบว่างงานด้วยอยู่ในช่วงที่ไม่ใช่ไม่มีภาระนะ มีภาระแต่ว่าชีวิตมัน slow life เหมือนไพ่อยากจะขึ้นมาบอกว่าคุณลุกขึ้นมา active ลุกขึ้นมา active อย่างน้อยๆลุกขึ้นมาเพื่อที่จะดูแลตัวเองทำคุณยังไม่ต้องดูแลใครก็ได้แต่คุณดูแลตัวเองให้ได้ จัดการปัญหาตัวเองให้ได้พี่ว่าเดี๋ยวอะไรดีๆมันก็ดีขึ้นเพราะไพ่ดวงดีขึ้นตรงนี้นั่นแปลว่าจริงๆพื้นฐานดวงคุณมันดี เหมือนแบบถ้าติต่างนะวันที่เราเดือดร้อนจริงๆอะในพื้นดวงอะมันยังเหมือนแบบยังมีได้รับการ support ได้รับการ support จากเพื่อนสิ่งแวดล้อมญาติมิตรหรือพ่อแม่ คราวนี้ มันก็ต้องถามตัวเองแล้วว่าไอ้เรื่องที่เรามีประเด็นมีปัญหาอยู่ในเวลาเนี้ย มันเดือดร้อนเพราะคนกลุ่มเนี้ย หรือมันเดือดร้อนเพราะตัวเราเองที่ไปดึงความสัมพันธ์นี้มาแล้วทำให้เราเจอความทุกข์อยู่แบบนี้จัดการให้ถูกจุด แล้วเดี๋ยวคุณจะออกมาได้ ไพ่งงใจเนี่ยมันยังขึ้นมาเป็นไพ่เหมือนแบบประมาณว่าเราได้แต่ตั้งคำถามอะว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ทำแบบนี้ถ้ามันหาคำตอบไม่ได้นะ เหมือนแบบไพ่ก็อยากจะบอกว่าพักก่อน คือพักเรื่องนี้ไปก่อนแล้วไปโฟกัสเรื่องอื่นที่มันเป็นประเด็นสำคัญกับชีวิตในเวลานี้น่าจะโอเคกว่า เหมือนไพ่ Justice ที่ขึ้นมาบอกจับทำสิ่งที่จำเป็นจับทำสิ่งให้ชัดเจน อะไรเงี้ย เอาจริงเอาจังประมาณนี้ นะคะโอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับดวงความรักในเดือนกุมภาพันธ์ของพิจิกลัคนาพิจิกนะขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกันขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครวันนี้ไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ